สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Jeweler Podcast นะครับ โดยผมสุรศักดิ์มณีเสถียรรัตนานะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครยังทำงานประกวดของ จี ไอ ที World Jewelry Design Award อยู่นะครับ ก็เร่งมือได้แล้วนะครับ ก็เหลือเวลาประมาณไม่ถึง ยี่สิบ วันละนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็น deadline ในการส่งแบบนะครับ ส่งแบบวาดนะครับ รางวัลนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็งานนี้ถ้าใครยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็งานนี้เนี่ยงานประกวดเนี่ยเขาให้ชื่อธีมว่า Intergeneration นะครับ ก็ลองค้นคว้าข้อมูลดูนะครับ ใครยังไม่เริ่มก็เริ่มได้เลยนะครับ ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ คนที่ทำอยู่ก็เร่งมือนะครับ เร่งมือทำได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักๆเนี่ยประมาณ สาม เรื่องนะครับ เรื่องข่าวเกี่ยวกับ Pandora นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเพราะว่า Pandora เนี่ยประกาศมาแล้วนะครับว่าจะใช้ man-made diamond เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่า man-made diamond กับ mining diamond เนี่ยมันต่างกันเยอะต่างกันน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มาคุยถึงเรื่องว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังกัน ต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ เราก็จะได้ข่าวจาก Pandora ว่าเขาจะใช้ only man-made diamond เท่านั้นนะครับ ในการทำเครื่องประดับของเขา แต่จริงๆแล้วงานของ Pandora เองนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ใช้แบบอ่า mining diamond เท่าไหร่ คือเพชรแท้นะครับ มันก็ไม่ค่อยมี มี มีน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะน้อยมาก แต่ว่าจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นการขยายตลาดอีกอย่างหนึ่งของ Pandora มากกว่าที่ลูกค้าที่เขาชอบเพชรนะครับ แต่ว่าก็เลยจะใช้แบบ man-made diamond ซึ่งมันไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ในจริงๆเนี่ยราคาของ man-made diamond เนี่ยก็ถือว่าประมาณนะถ้าถ้าร้อยหนึ่งก็สิบบาท ก็คือแบบประมาณแบบสิบ สิบ สิบเท่าอ่ะนะครับ ถูกกว่าสิบเท่าของเพชรแท้นะครับ โดยประกาศของ เอ็ม ดี ของของ Pandora นะครับ ก็ก็จะมาใช้ man-made diamond เท่านั้นนะครับ จริงๆมาเล่าถึงบริษัท Pandora นิดหนึ่งดีกว่านะครับ Pandora เนี่ยก็เป็นบริษัทสัญชาติเดนมาร์กนะครับ ซึ่งอยู่ headquarter เนี่ยอยู่ที่โคเปนเฮเกนนะครับ โคเปนเฮเกนของของเดนมาร์กนะครับ เขาก็มีมาทำจิวเวลรี่เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วนะครับ ก็คือ สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ โดยโดยถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Pandora เองนะครับ เขาก็จะมีคำแบบคำโปรยเลยนะครับว่า Pandora เนี่ย designs, manufacture and Market Hand Finishing Jewelry นะครับ made from high quality material at affordable price นะครับ นี่อ่านอ่านประโยคนี้แล้วเข้าใจเหตุผลของ Pandora พอสมควรนะครับ ที่ทำไมถึงเลือกมาใช้ Man-made Diamond นะครับ เพราะว่าต้อง affordable price นะครับ แต่จริงๆเนี่ยในคุณคุณภาพที่ถือว่าดีนะครับ ใน man-made diamond นะครับ หรือว่าจริงๆนะบางคนเขาเรียกว่า lab grown diamond หรือว่า lab create diamond หรือบางคนก็ใช้ create diamond หรือว่า man made นั่นแหละนะครับ แล้วก็แต่บางคนเนี่ยเขามาใช้ว่า culture diamond ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาแบนไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้เขาใช้ culture diamond กันนะครับ โดยหลักๆนะครับในการผลิตของ man made diamond เนี่ยผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็มี สอง อย่างคือ เอช พี เอช ที นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ซี วี ดี นะครับ โดยของ Pandora เนี่ยในการอ่าน article ของ Pandora แล้วเนี่ยเขาเลือกวิธี ซี วี ดี นะครับ ซี วี ดี เนี่ยมันก็จะแตกต่างวิธีการทำเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือ เอช พี เอช ที เนี่ยในการทำเนี่ยเขาก็จะใส่ผลึกเล็กๆเนี่ยอยู่ใน chamber นะครับ แล้วเขาก็ต้องใส่ใน chamber เนี่ยก็ต้องแบบเอาผลึกของ diamond เนี่ยซึ่งเป็น synthetic diamond เนี่ย cover ด้วยให้มันครอบคลุมเนี่ยแบบใช้ flux หรือว่าใช้ metal นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกอ่านิกเกิลหรือว่า iron เนี่ยก็จะไปเคลือบแล้วก็ไปอัดอยู่ใน chamber ที่มีทั้งแรงดันสูงแล้วก็ความร้อนสูงนะครับ วิธีนี้ Pandora ไม่เลือกใช้อาจจะเป็นเพราะว่ามันจะมีการ emit ของคาร์บอนออกมา หรือว่าทำให้โลกร้อนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ซึ่งจริงๆก็ได้ได้เพชรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีที่สองนะครับ เป็น way ที่อ่า Pandora เลือกใช้นะครับ ก็คือ ซี วี ดี นะครับ ส่วน ซี วี ดี เนี่ยมันวิธีการทำเนี่ยมันไม่มีไม่มี high pressure เหมือนเหมือนเหมือนทำแบบ เอช พี เอช ที นะครับ แล้วก็โดยวิธีทำเนี่ยคือใช้อณูเล็กๆของ Diamond Seed Crystal เนี่ยเข้าไปอยู่ใน environment ที่ควบคุมไปด้วยอากาศ ซึ่งเป็น gas carbon contain gas นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน chamber เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไอพวกคาร์บอนเนี่ยหรือว่าเป็นไนโตรเจน หรือว่าไฮโดรเจนเนี่ยจะเข้าไปเกาะอยู่ใน crystal seed อย่างเป็น synthetic crystal seed แล้วก็จะก่อตัวเป็นผลึกเพชรขึ้นมานะครับ หลังจากทำเสร็จก็เราก็สามารถจะส่งให้ไปที่ช่างเจียระไนต่อไปได้นะครับ เรามาดูนิดนึงครับว่าเออทำไมถึง Pandora เนี่ยถึงมาใช้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าในคำโปรยของ Pandora เนี่ยเขาต้องการให้ใช้ ดีไซน์เนี่ยในในใช้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับใน material เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือก ซี วี ดี ของเพชรเนี่ยเขาก็ใช้วิธีในการเขาเรียกว่า โฟร์ ซี เหมือนกันนะครับ อาจจะว่ามีเขาส่งเขาไปเรียนที่ จี ไอ เอ นะครับในการศึกษาว่าอ่ะ cut นะครับ clarity นะครับ แล้วก็ color แล้วก็ carat weight นะครับ โดยใช้ โฟร์ ซี เนี่ยในการวิเคราะห์ของ jewelry ซึ่งในผมคิดว่าในในแง่ของการค้านะครับ ในการดูเพชรประมาณนี้นะครับ โดยที่เราไม่ได้คิดว่าจะเอ้ยต้องซื้อเพชรแท้หรือเพชรอะไร แต่ว่าใน quality เนี่ยมันก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะ แต่ว่าระยะเวลาในการฟอร์มของผลึกนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า ซี วี ดี มีตำหนิไหม ก็อาจจะมีร่องรอยในการผลิตของที่มันแบบคริสตัลที่มันไม่เหมือนกัน หรือว่าการเรืองแสงในแสงฟลูออเรสเซนต์เนี่ยที่ต่างกันนะครับ โดยเพชรแท้เนี่ยอ่ะท่านอาจจะเคยเห็นว่ามันจะมีแบบ strong fluorescent มี inert ในแสงแสง long wave short wave หรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็ก็จะมีการ test อย่างนั้นนะครับ ในของ ซี วี ดี เนี่ย ถ้าจะไปเลือกเนี่ยก็อาจจะเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าในเพชรของ ซี วี ดี ที่ Pandora เนี่ยเขาเลือกเป็น partner กับในประเทศในยุโรปนะครับ แต่ว่าในอีกอันนึงก็เป็นที่ North America เนี่ยเขาก็คงมีแบบมีการ certificate หรือว่ามีมีการการสลักหรือว่า inscription ของของงานของเขาอยู่แล้วนะครับ โดยเขาจะให้ว่าชื่องานว่างาน collection นี้ว่า Billion นะครับนะซึ่งมากับคอนเซปต์ที่ว่าเป็นแบบเหมือนแหวน Infinity เป็นอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่า โอเคมันยืนยืนยืนยาวอะเป็น forever อย่างหนึ่งนะครับ โดยการใช้เพชร เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจาก Pandora เนี่ยจะได้คิดว่าน่าจะได้ลูกค้านี่ขยายในคนที่ชอบเพชรมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยในหลักของ Pandora เนี่ยไม่ค่อยใช้เพชรเลย ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยอาจจะใช้แบบพวก White Sapphire หรือว่าใช้ในในพวก Semi Precious Stone อย่างอื่นนะครับ ก็ถ้ามาเล่าถึง Pandora นิดนึงดีกว่านะครับว่า Pandora เนี่ยก็จริงๆเนี่ยก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ โดยคุณ Pearl and Whitney Adamson นะครับ แล้วก็เป็น Pandora ขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มอ่ะอีกทำมา ห้า ปีก็เริ่มจะมี <coughs> ดีไซเนอร์ใน in-house ของตัวเองนะครับ แล้วก็เลยมองแล้วว่าประเทศไหนน่าจะไปลงทุนในการทำ manufacturing นะครับ ก็เลยในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ก็เลยมาตั้งฐานการผลิตที่ไทยนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่เจโมโพลิสตอนนี้นะ ตอนแรกที่ก็คือตั้งอยู่แค่อ่ะเป็นตึกแถวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็ตั้งตั้งเป็นแบบ manufacturing ที่ไทยขึ้นมานะครับ ในส่วนในปี สองพันห้า เนี่ย ก็เริ่มแบบเข้ามาที่เจโมโพลิสแล้ว เพราะว่าเป็นแบบถือว่าเป็นแหล่งการผลิตที่ใหญ่ เป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่า Pandora เนี่ยก็เริ่มขยายตัวไปในออสเตรเลีย เยอรมนี ยู เค สเปน อะไรมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆนะครับ ส่วนใน ปีที่แบบอ่า Pandora ก็เลยอ่าคิดทำ charm ขึ้นมาเนี่ยก็ในปี สองพัน นะครับ ก็เป็นอะไรที่สินค้าที่ยอดฮิตแล้วก็ต่อเนื่องของ Pandora มาตลอดจริงๆเนี่ย Pandora ไม่ได้ขายแค่ charm นะครับ ก็ขายมีทั้งต่างหูทั้งแหวนมีทั้งอ่ะอะไรเต็มไปหมดเลยในในในคอนเซปต์ที่ Pandora ได้ตั้งไว้นะครับ ก็คือในปี สองพันแปด ก็ขยายในเฟสที่สองนะครับในการในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็อ่ะในเฟสที่สี่ที่สามที่สี่เนี่ยก็เริ่มในปี สองพันสิบ เพราะว่าเขาก็เริ่มมี subsidiary นะครับ อย่างที่ฮ่องกงโปแลนด์อะไรมากขึ้นนะครับ ในการขยายตัวของ Pandora นี่ก็ถือว่าเป็นแบบโอเคแบบต่อเนื่องเลยแหละนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่ success อย่างหนึ่งในการทำจิวเวลรี่นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในการตอนนั้นก็ออนไลน์ก็แบบมาชัดเจนมากขึ้นนะครับ ใน Pandora เนี่ยก็จะทำแฟนเพจนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นคนตามเนี่ยเป็นเป็น one million Pandora fan เลยล่ะ แล้วก็แล้วก็มี member นะครับ ที่ทั้งออนไลน์ไม่ออนไลน์เนี่ยก็ถึง สอง million Pandora Club เลยนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็ถือว่าเป็นครบรอบ สามสิบ ปีของ Pandora แล้วนะครับ ก็เริ่มจะมีงานที่เป็นแบบฝั่ง Power นะครับ launch ออกมานะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็เป็นคอลเลกชันที่เป็น Essence Collection ของ Pandora ซึ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่า Pandora เนี่ยมี store เนี่ยในประเทศเนี่ยในต่างประเทศรวมๆกันแล้วทั้งโลกเนี่ยเป็นพัน store แหละนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ ก็เป็นเก้าอีกเก้าหนึ่งของ Pandora เหมือนกัน ซึ่งเขาได้เซ็นสัญญากับ Walt Disney นะครับ ซึ่งทำให้ผลิต charm เป็นรูป Mickey Mouse เป็นรูปอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Disney ได้นะครับ ถ้าจะดูนะครับ Disney ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ มีแต่แบบอ่า Mickey Mouse อย่างเดียวแล้ว มันเริ่มจะมีแบบพวก Disney ซื้ออะไรฮะ Disney ซื้อซื้อ Star Wars มาแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะมีสินค้าแบบอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ นั่นงานล่าสุดที่ที่จะเห็นของ Pandora เนี่ย เริ่มมีก็มี Harry Potter มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็น charm เกี่ยวกับว่า Harry Ron นะครับ มีมีแบบมีสัญลักษณ์ของ Harry Potter มา ซึ่งแบบถือว่าเป็นเป็นขยายลายที่ตลอดเวลานะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Pandora ก็ขยาย plant อีกที่หนึ่งเป็นโรงงานอีกที่หนึ่งอยู่ที่ลำพูนนะครับ ก็เป็น base ในประเทศไทยเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย Pandora ก็จะมี สอง ที่นะครับ ถ้าใครอยากไปทำงาน Pandora นี่ก็ต้องเลือกนะฮะว่าจะอยู่ Gemopolis หรือว่าจะไปอยู่ที่ลำพูนก็นะครับในช่วงแบบ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เยอะหน่อยนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อย มันก็แต่ไม่อยู่เจโมก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปไปทัวร์ของ Pandora หรือว่าไปดูโรงงานเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะไปดูที่ อ่า Gemopolis กันนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็ได้โชคดีนะมีโอกาสไปดูเหมือนกันนะครับ ก็ ที่นั่นนะครับก็ เขาจะมีดีเจส่วนตัวจัดโดยพนักงานของเขาเองนะครับ ก็จริงๆที่นี่ก็จะเน้นเรื่องคนพอสมควรนะครับ ว่าเขาอยากให้คนที่เนี่ยอ่ะมีความสุขนะครับ แล้วก็ มีแบบอ่ามีความครีเอทีฟนี่เรามาดู value ของเขานิดนึงดีกว่าว่าใน ใน value ของ Pandora เนี่ยเขาพูดถึงอะไรนะครับ vision ของ Pandora ในการดูแลคนของเขาเนี่ยเขาให้คนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า we dream นะครับ we dream คืออะไรนะครับ ก็คือว่าเรามองดูว่าวิสัยทัศน์ของคนเนี่ยเป็นแบบ เป็นมากกว่าที่อะไรที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ we dare นะครับ ก็คือแบบว่าโอเค เรากล้าที่จะทำอะไรมี courage มีความแบบมีการท่าที่จะทำแบบด้วยความเร็วหรืออะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ we care นะครับดีก็คือว่าเขาจะสนใจเกี่ยวกับว่าทั้งบุคลากรทั้ง people อ่ะ people ทั้งหมด people customer planet นะที่เท่าที่เขาแชร์ออกไปนะครับ แล้วเขาก็ promise อีกอย่างนึงคือว่า we deliver deliver เนี่ยก็คือว่า we deliver เนี่ยสำหรับให้ customer ให้ partner ให้ stakeholder ทุกคนเนี่ย นะในการในการทำงานของของเขานะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ดูวิดีโออย่างหนึ่งที่ plant ที่ประเทศไทยนะครับ ก็ก็น่ารักมากๆนะครับ ก็มีการ อย่างเขาก็ดูแลนะครับ มีการ training in-house training นะครับ มีการมีห้องพยาบาลส่วนตัว มีดีเจส่วนตัวแต่ละห้องนะครับ ก็จะมีแบบเป็นหัวหน้า แล้วก็จะมีการแบบดูแลแบบสมมติว่าคนอ่ะเป็นคนท้องก็ดูดูแลเป็นอย่างดี เพราะนั้นเนี่ยในการดูแลคนของเขาเนี่ย คนงานก็ถึงชอบไปทำงานที่ Pandora กัน นะครับ ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นแบบถ้าไปเจโมเนี่ยถือว่าเป็นอาณาจักรของเขาเลยดีกว่านะครับ มีทีมฟุตบอลส่วนตัวด้วยนะครับ ก็มีจัดแข่งขันกันในว่าใน in-house ของ Pandora เองนะครับ ก็ ถ้าแบบเหมือนว่าคนงานชอบอะไรก็เสนอมานะครับ ก็เป็นอย่างนี้ นะครับ อาจจะดู Pandora มากไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็จริงๆก็เป็นบริษัทที่น่า ดูเป็นเยี่ยงอย่างนะครับในการในการทำงานของระบบการทำงานของเขานะครับ แล้วก็ ก็ดีครับที่มาลงทุนที่ประเทศไทยก็ถือว่า ทำเงินเข้าประเทศแล้วก็ส่งออกในชื่อของ Pandora ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ส่งออกใน ในของไทยไปที่ต่างประเทศ เพราะว่าเป็นเมืองไทยเป็นฐานการผลิตนะครับ หวังว่าไม่คงไม่ยาวไป <laughs> นะครับ ก็อ่ะโอเค นี้มาดูนะครับ ก็อ่ะเมื่อกี้ผมก็พูดถึงเรื่อง อ่ะ diamond ไปแล้วว่ามันมี man-made diamond นะครับ แล้วก็ในแง่ของ Pandora เนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้นะครับว่าต้องดูนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเขา จะรับมากรับน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่าเป็นอีกทางหนึ่งเนี่ยที่ลูกค้าก็ afford diamond ได้มากขึ้น แต่เป็น Man-made diamond เพราะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาผลิตด้วยวิธีการแบบ คือสารตั้งต้นน่ะมันเหมือนกันเลยอ่ะมันมันมันเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในแง่ของความแท้ มันก็แตกต่างกันนิดนึงจริงๆผมก็ ดูเพชรแท้ดูเพชรเทียมมาสักประมาณหนึ่งนะครับก็จริงๆก็ ซี วี ดี นี่ใกล้เคียงที่สุดแหละนะครับ ก็คือแบบอย่างอย่างแบบเขาใช้ก๊าซอย่างที่ใน chamber ในใน เตาของเขาเนี่ยในการผลิตของเขาเนี่ยก็คือใช้ carbon rich gas ก็คือแบบพวกมีเทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะใช้ร่วมกับไฮโดรเจนนะครับจริงๆในการแบบก็คล้ายๆนะบางคนเขาแบบเผาพลอยหรืออะไรเงี้ยก็ จริงๆเนี่ยการที่ใช้แก๊สหรืออะไรเงี้ยเขาก็ใช้ให้ไอออนในในในผลิตในเป็นเขาเรียกว่าแบบรังสีไมโครเวฟเนี่ยในการเลเซอร์พลาสมาออกมาเนี่ยมันเป็นเทคนิคเนี่ยทำให้แบบอ่าทำให้แบบผลึกเนี่ยมันฟอร์มตัวออกมาเนี่ยมันเป็น ไอ้นี่มากขึ้นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมว่าจะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพชรเนี่ยมาคุยให้ฟังเรื่องเรื่องนี้ดีไหมครับก็จริงๆผมก็ให้ความรู้ได้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็พูดถึงว่าเอ้ข่าวที่มันน่าสนใจ โอเคเรามาดูอีกทางหนึ่งนะครับว่าจริงๆเนี่ย Pandora เนี่ยเป็นเจ้าเดียวหรือเปล่าที่ใช้ Man-made Diamond ที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาเป็นเจ้าใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วที่อเมริกานะครับซึ่งบริษัทบลูไนล์จริงๆบริษัทบลูไนล์เนี่ย ก็เขาขายเพชรแท้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแบบเป็นร้านอย่างเช่นจาเรตหรือว่า K หรือว่า K Jeweler หรือเซลอะไรเนี่ยที่ที่อเมริกานะครับก็เขาก็ขายเพชร Man-made Diamond เนี่ยเคียงคู่กับเพชร Mining Diamond เลยเคยขายคู่กับเพชรแท้เลยแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้เป็นเพชรเทียมนะเพชรแท้นะก็ซึ่งเขาแบบเหมือนว่าถ้าลูกค้ามาเนี่ยเขาก็เลือกได้ว่าจะเอาเพชรแบบไหน พูดในแง่ของ Pandora ที่เขาตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเขาบอกว่าการใช้เพชร Man-made Diamond เนี่ยมัน sustainable มากกว่าการที่ใช้ Mining Diamond จริงๆผมก็ว่า ก็เห็นด้วยนะแต่ว่าก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วต่อไปเนี่ยราคาในเพชรแท้เนี่ยก็จะเป็นยังไงนะครับหรือว่าจะหายากมากขึ้นอีกหรือว่าจะต้อง เพราะว่ามันถ้าเกิดมี Man-made Diamond แล้วเนี่ย คนที่ตัดสินใจหรือว่าเป็น policy ของประเทศเนี่ยอาจจะมองแล้วว่าเฮ้ยงั้นยังไม่ต้องขุดเหมืองก็ได้นี่เราเก็บทรัพยากรของเราไว้ก่อนเพราะนั้นเราทุกคนเนี่ยตอนนี้เราทำลายทรัพยากรกันเยอะมากแล้วนะครับเรามาใช้ Man-made Diamond กันเพื่อที่ว่าเราไม่ต้องไปขุดเหมืองแล้วเป็นทำให้มันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในประเทศในโลกของเราได้มากขึ้นจริงๆก็มองมองถึง planet นะครับในในตลอดว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เขาก็ถ้าลูกค้ารับได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ลูกค้าเนาะมันก็อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้ารับได้หรือเปล่าถ้าลูกค้ารับไม่ได้ต้องเพชรแท้เท่านั้นก็ มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมคิดว่ามันทำให้ supply ต่อไปเนี่ยทำให้ supply ของเพชรแท้เนี่ย มันอาจจะน้อยลง คิดอย่างผมนะ ผมว่าแบบต่อไปเนี่ยมันผมผมมาพูดถึงแบบข้อที่สามที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ effect ต่อ industry นะครับ การที่ Pandora มาใช้เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยต่อไปแบรนด์อื่นก็ใช้ได้ แบรนด์อื่นก็มีความสามารถที่เขาคิดว่าจะใช้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่าง Tiffany ก็เขาไม่ได้ใช้นะครับ Tiffany ไม่มีเลยนะครับ ก็เขาก็มองว่าเอ๊ะก็ต้องเป็นเพชรแท้เนอะมันเป็นอะไรที่แบบตำนานอะนะครับ Pandora ก็ตำนานเหมือนกันเนาะแต่ว่าในการแบบ รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ การมองเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งเลย นะครับ นะครับ ก็ผมสรุปมาประมาณนี้นะครับว่าข่าวเกี่ยวกับ Pandora ที่ใช้ Lab Create Diamond เท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่มาใช้เนี่ย ในการ มองแล้วเนี่ยครับมันก็ในถ้าไปดูในเว็บของ Pandora เลยแหละนะครับเขาก็จะมีแบบเป็น article เป็น พี ดี เอฟ เนี่ยให้โหลดเลยว่าเป็นแบบใน collection Billions ของเขาเนี่ยเขา เขาเสนออะไรให้ social impact บ้างนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่านอกจาก social impact แล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรก่อสังคมบ้างนะครับ ถ้าเข้าไปอ่านเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหแบบเขาก็คิดมา คิดมาแบบคิดมาครบอะในการที่จะตัดสินใจตรงนี้ แต่ว่าในสินค้าของล็อตนี้นะครับ The ในสินค้า Collection Billions เนี่ยนะครับ ก็จะลงอยู่แค่ที่ ยู เค ก่อนนะครับ เป็นที่แรกนะครับ เดี๋ยวจริงๆเนี่ยผมคิดว่า คงไปแหละนะครับ ก็คือว่า ในในการ ในการตัดสินใจนี้แล้วก็ในการที่ลูกค้าเนี่ย จริงๆ Pandora ก็มีแฟนแบบพอสมควรแหละ ถ้าเขาอธิบายว่าแบบว่า เฮ้ย อันนี้เพื่อ sustainable นะ เพื่อโลกนะ อะไรเงี้ย ผมคิดว่า มันลูกค้า Pandora เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาเขาเขารับผิดชอบอยู่แล้ว เขาเขาเขาคิดว่าแบบเออทำอะไรแบบ เพราะมันมีคอลเลกชันอย่างอย่างอื่นๆนะครับ ที่แบบ มาเกี่ยวกับแบบสะท้อนถึงการ การแบบว่ารักโลกของ Pandora ก็เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ Pandora ไม่ได้โปรโมทเรื่องนี้ มาแค่ประเดี๋ยวนะครับ เพราะจริงๆ Pandora เนี่ยโปรโมทเรื่อง เรื่องนี้มานานอยู่แล้วนะครับ ถึงกับจ้างบริษัทที่ปรึกษาเรื่องการเรื่องการ emit คาร์บอนในในการโรงงานของเขานะครับ มีที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ในการ responsible ต่อสังคมนะครับ ในการจ้างงานในการอะไรเนี่ย ซึ่งจริงๆเขาทำอยู่แล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อแล้วการปรึกษากับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าง International Labour Organization เนี่ยเขาก็ทำในการแบบศึกษาควบคู่กันไปเกี่ยวกับการแรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จริงๆก็อ่ะวันนี้เดี๋ยวฝากเท่านี้ดีกว่านะครับ ว่าจริงๆก็ค่อนข้างจะแบบ นานพอสมควรแหละนะครับ ในการเล่าข่าวอันนี้ แต่ผมคิดว่ามัน มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งซึ่ง ซึ่งแบบของมันก็จะถูกลงเนาะถ้าจะอยากได้เพชรก็อาจจะเป็นแบบ man-made หรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าอยากได้เพชรต้องเพชรแท้เท่านั้นก็มีทางเลือกคือยังไงก็ตามในการแข่งขันของธุรกิจหรือว่าในการแข่งขันของคนที่ทำจิวเวลรี่ก็ตามนะครับคนที่ได้ประโยชน์ทุกคนก็ชัดเจนก็คือ ลูกค้านะครับหลักๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ Thai Jewelry Podcast ก็มาเล่าเรื่อง Pandora อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ Man-made Diamond นะครับก็ถ้าบางคนเขาแบบ ใช้ Man-made Diamond ก็มันก็เป็นอีกทางเลือกเนาะอ่าครับก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับก็อย่างผมก็เคยได้แบบขอดูอ่ะ ซี วี ดี เนี่ยอ่ะเป็นยังไงบ้างนั่นก็จะมีแบบ ต้องสังเกตดีๆนะครับมันก็บางคนก็อาจจะอยู่ใน ลูกค้าที่แบบเป็นอาจจะซื้อผิดซื้อถูกมาบ้างแล้วแหละอาจจะเจ็บมาบ้างแล้วแหละนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยนะเราคงต้องศึกษาหาความรู้เรื่องนี้ได้มากขึ้นเพราะว่าต่อไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในตลาดนะครับ อย่างอย่างบางคนก็ใช้อ่าโมอีสโมอีสก็จะดูง่ายหน่อยนะครับก็โมอีสก็ชัดเจนว่ามันไม่ใช่คาร์บอนนะครับแต่ว่า เอช พี เอส ซี หรือว่า ซี วี ดี เนี่ยก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ ครับเพชรแท้ก็คือเพชรแท้ครับ Diamond are forever ครับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ